สวัสดีค่ะ จะพาเดินไปถอนเห็ดถั่วหรือเห็ดโคนน้อยอีกนะคะ วันนี้ออกเช้าหน่อยตีสี่สองนาที อากาศเย็นสบายนึกว่าจะจะหนาว ดูใบไม้ค่ะ ลมแรง มาถึงตรงนี้ก็ตีสี่สิบ สิบเจ็ดนาทีพอดีค่ะนะคะบรรยากาศฝั่งแมนฮัตตัน ไฟที่โบสถ์ก็ยังเปิดอยู่ เดินมาเห็ดมีอยู่ดีใจจังเลยแล้วลมแรงดูดูใบไม้ค่ะ ลมแรงมากๆเลยอู้ดีใจ เห็ดยังอยู่ เมื่อคืนนี้นอนไปคิดไปย่านคนมา มาเตะเห็ดเล่นค่ะ เห็ดก็ยังอยู่อยู่ดูดีใจจักสิมีจักดอกบุอยู่ข้างในนี่ค่ะ เห็ดก็ยังอยู่อยู่ค่ะ แต่ลมแห้งแห้งดอกเนี่ย นี่ ดินซุ่มถอนไปจั่งซี้พอพออีกจักสองชั่วโมงเพิ่นยาวขึ้นเด้อค่ะ เพิ่นสูงขึ้น พู้นน่ะขาน่ะ โอ้ ลมแรง ลมแรงตูดเข้าไปบัดนี้ นี่ ตูดเข้าไปใกล้ๆ <laughs> อุ๊ย ดอกน้อยอีกดอกนี่ อุ๊ย อิหยังเนาะอันนี้ โอ๊ย ตกใจเบิด ว่าแม่นอิหยังค่ะ <laughs> โอ๊ย เสียงลม เสียงลมแรงคัก หว่างหนึ่งหั้นย่างอ้อมมาอีกด้านหนึ่งเด้อค่ะ ย้าน ย้านไปพ้อคนที่เขานอนอยู่ม้าไม้ แต่คือสิบ่มีหรอกเพราะว่าตอนนี้อากาศมันเย็น เขาคือสิพากันเมือบ้านเบิดล่ะ บ่มีค่ะ บ่มี น่ะ ถอนง่าย งามหลาย ตื่นมาตั้งแต่สิบโมง ตื่นมาตั้งแต่สี่ทุ่ม มันง่วงนอนตั้งแต่ตอนทุ่มหนึ่งค่ะ ก็เลยหลับ หลับไปบัดนี้ พอมาฮอดสี่ทุ่มมันมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ รึมันตีสี่แล้วบัดนี้ ตื่น ตื่นแล้วมาหยิบโทรศัพท์ ตัดต่อคลิปบ่หลับจ้อย นี่ดอก ดอกนี่ค่ะ นี่ ดอกนี้คัน คันบ่ฟ้าวล้างนะ เพิ่นสิ เพิ่นสิดำ เอ๊ะ แต่ก็ควรเอาเพิ่นไว้ถ้าเป็นเชื้อเดะล่ะ บ่เป็นหยังเอาไว้อีกจักหน่อยค่อยเหลือไว้เป็นเชื้อ คือจั่งดอกกันของหลายเนี่ย ขวด ขุดขี้ดิน ดอกนี้เอาไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> งาม เบิ่งกันนะ ดอกอันนี้ นี่คือกัน ต้องฟ้าวขึ้นไปแล้วต้องฟ้าวล้างเลย ล้างแล้วต้มเลย คันซั้นสิดำ ค่อยค่อยดำดำขึ้นมา คันดำแล้วเขาบอกว่ามันกินบ่ได้ว่าซั้นค่ะ อันนี้มีบ่นี่ ดอกนี้ปกไว้ โอ้ มื้อวานนี้คนมาในนี่หลายหลายเดะค่ะ เขาก็ยังบ่มา เขาก็ยังบ่มาเตะเล่นเดะล่ะ เอาดอกนี้ก่อนบัดนี้ค่ะ เนี่ย ดอกเนี่ย นี่คือกัน คันลองเอาไว้อีกจักมื้อก็สิดอกใหญ่ใหญ่ อุ๊ย นี่เด้ดอกหนึ่ง โอ้ ไปซูน ไปซูนเพิ่น ไปซูนเพิ่นหว่างหนึ่งหั้น คือสิบ่มีล่ะ หม้องนี้ค่ะ เนี่ย บ่ทันสูง นี่เพิ่นขึ้นมาอีก ปิดไว้ก่อน อันนี้ปิดบ่ บ่ได้แล้ว ตรงหม้องนี้สิเป็นพวกขาใหญ่ นี่ดอกหนึ่ง เนี่ยค่ะ ดอกน้อยน้อย ดินซุ่มเดะข้างล่างเนี่ยค่ะ ดินบ่แห้งเดะ เห็ดเป็นตาเห็ดเพาะ เพาะเชื้อได้อยู่ นั่นน่ะค่ะ ดินซุ่มซุ่มน่ะ นี่ดอกน้อย อันนี้เดะ อันนี้ก็ นั่นน่ะดอกเห็ด <laughs> บ่อยากไปเคลียร์ ปกเพิ่นไว้ นี่ ขึ้นมาอีกแล้วค่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ถ้าปกไว้ อันนี้ก็ผู้ยุขึ้นมาเนี่ยดอกเห็ด โอ้ ดินซุ่มดีดี ดินซุ่มดีหลาย โอ้ย อุ๊ย คือบ่เห็น ดอกเพิ่นหลุดไป ปานนี้ล่ะ <laughs> เชื้อจึงสิได้เกิดอีก โอ้ หม้องนี้หลุดไปตั้งแต่ตอนใดบุค่ะ น้อยๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ย มาคือรอยคนเหยียบแท้น้อ อย่ามาเหยียบเด้อ อันดอกนี่ อย่าเอาไปเถอะค่ะ ปิดต่อซะ ปกไว้ต่อดู เบิ่งดูว่ามื้ออื่นสิใหญ่บ่ เนี่ย นี่ค่ะ โอ้ โอ้ย ไปถืกดอกน้อยอีก โอ้ย เบิ่งดูค่ะ หืม เสียเห็ดซ้ำ สิลอง อันนี้เอาไปโลดเพราะว่าล้ม แต่ว่าดอกนี้ค่ะ ดอกนี้สิลองดู สิลองเบิ่งว่ามื้ออื่นเพิ่นสิเน่ารึสิใหญ่ขึ้น เนี่ยดอกเนี่ยค่ะ อันเนี้ยสักหัวอยู่จั่งซี้ คันบ่แม่นคนเตะก็นก ขาหลุดแล้วสักหัวอยู่นี่ นี่ค่ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยดอกน้อย นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ เอาหญ้าออก อุ้ย ถุงไปไหนน้อง ถุงไปไหน อุ้ย โอ้ย ถุงอยู่นี่ ได้เท่านี้ล่ะค่ะ เก็บได้ให้เบิ่งเท่านี้ล่ะมื้อเนี่ย หาเบิ่งแล้วบ่มีอีกค่ะ แนมคนนำเด้นี่ ว้าย เริ่มดำแล้ว โอ้ย เบิ่งดูค่ะ เริ่มดำแล้ว ก็สิบดอกอยู่เดะล่ะค่ะ สิบสองดอก <laughs> นี่ล่ะค่ะ สิบสองดอกอยู่เดะล่ะ สิเกิดมาอีกอยู่ดอกค่ะ เห็ดน่ะ เนี่ยค่ะ เขาแก่แล้ว คือถือไปถึงอพาร์ตเมนต์ ดอกเขาก็จะดำกว่านี้ จะเอาเขาไปคืนไว้ที่เดิม ดูอีกสิ ดอกนี้เป็นไง ดอกนี้ไหนลองดูดอกนี้ นี่ก็เหมือนกันค่ะ อ้อ นี่ก็เหมือนกัน เอาเขาไปคืนไว้ที่เดิม นี่ ตรงขาวๆนี่ยังใช้ได้ ดอกนี้ดูสิ ถ้าหาก ถ้าหุบๆอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่ ยัง ยังไม่แก่ ยังใช้ได้ แต่ดอกเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ย นี่ นี่ ขายังใช้ได้ สปอร์จะอยู่ตรงดอก นี่ค่ะ นี่ไง นี่ เอาเขาไปวางคืน เขาจะได้เป็นเชื้อค่ะ ดอกเนี้ย เท่านั้นล่ะค่ะ จะเอาไปวางเป็นเชื้อคืนนะเนี่ย นี่ อุ๊ย อันนี้ล่ะค่ะ ที่เขาเอิ้นว่าหญ้าส้ม มันสิเป็นรสส้มๆที่เคยเว้าให้ฟังอยู่เรื่อยๆ เฮ็ดคลิปเรื่อยๆค่ะ <laughs> พอดีเลยขึ้นชื่อว่าเก็บเห็ดอยู่หม้องหั้น ก็เลยมาเก็บยอดอันนี้ไป ไปใส่แกงเห็ดนำจั่งซี้ แต่ว่า แต่ว่า มื้อนี้เพิ่นสิบ่ได้แกง แต่ว่าที่เก็บนี่ คันบ่เก็บ เพิ่นสิเฒ่า เฒ่าแล้วออกดอกบาดนี้ค่ะ อันนี้เก็บไป มื้ออยากใดอยากแกงเห็ดก็จั่งแกง ก็บ่แน่อาจจะเอาไปใส่ต้มปลา อันนี้คือกัน ผักแว่นส้ม ที่เอิ้นว่าส้มกบนี่ก็เอาใส่ได้ค่ะ นี่ส้มคักกว่าอันนี้เดะเนี่ย ส้มคักกว่าผัก ผักหญ้าส้มซ้ำเนี่ย ส้มส้ม เก็บเห็ดแล้วบัดนี้ก็มาบอกเว้าเรื่องยาสู่ฟังเด้อบาดนี้ อันนี้ก็เป็นยาแก้ปวด เนี่ย เห็ดสองดอกเนี่ยค่ะ เนี่ยก็ยังอยู่อยู่ เป็นตากินได้อยู่เด้อล่ะค่ะเนี่ย ส่วนอันนี้เป็นแขวสิงโตนี่ก็คือกัน บ่ทันได้เก็บเพิ่นไปอยู่ พอยามสวยๆมาเพิ่นสิบานเด้ค่ะดอก นี่ถือว่าดอกใหญ่แล้วก็ใบงามนำ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ